มองเข้าไปแล้ว อุ้ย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 แบบนี้ก็ได้ลุ้นสิครับพี่น้อง แบบนี้ก็ได้ลุ้นสิครับ อย่างนี้ได้ลุ้นแท้ๆครับ ลักษณะนี่ ลักษณะกลับลั่นครับพี่น้อง ลุ้นว่าเพิ่นสิลั่นฟ้าวหรือบ่ฟ้าวนะ อยู่ไสล่ะ เอ้า อยู่ไส คือบ่เห็นตัวหยัง อุ้ย เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว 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 เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว กราบสวัสดีครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนคือเก่าล่ะครับผม เอ้า สำหรับค่ำคืนนี้หนุ่มอีสานหากินหมานก็สิได้พาพี่พาน้อง ไปยามเบิ่งหนูที่ใส่ไว้ล่ะครับผม ใส่กับเหล็กไว้ครับ หมายเก่าหมายเดิมครับผม เป็นหมายอยู่สา หมายสาครับพี่น้อง อยู่อันติดเฮียนนี่แหละครับ เอา เดี๋ยวไปลุ้นไปชมนำกันครับ ว่าสิเป็นจังไดครับ ค่ำคืนนี่สิมีตนมีโตหยังบ่น่ะนะครับผม ก็ได้มาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้อง เป็นหมายเก่าหมายเดิมครับผม โอ้ บรรยากาศค่ำคืนนี่เป็นสีลมเด้ครับ เป็นสีลมๆ เป็นเย็นๆ หนาวๆ อยู่ครับพี่น้อง ก็เวลาเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มแล้วครับผม หลังแรกจะเป็นอย่างไร จะมีตัวหรือเปล่า มองเข้าไปแล้วไม่มีอะไรครับผม บ่มีหยังเลยครับผม เป็นมิดๆ อยู่ครับ เป็นมิดๆ อยู่ เอา ไปกันต่อครับ สิเป็นจังไดเนาะครับ ค่ำคืนนี้ หมายนี้ผมก็เอาไปแล้วครับ สี่ตัว หรือแม่นเพิ่นสิเบิดละบ่ครับพี่น้อง มองนี่ก็มองเพิ่นขวดมาถมกับผมละครับนี่ ผมก็มาปรับปรุงแต่งใหม่แล้วครับ โอ้ย ก็แม่นแมงอิหยังบ่ครับมากิน บ่มีหยังครับ บ่มีหยัง เป็นมิดๆ อยู่ครับ เอ้า ผมลืมบอกตัวละครับพี่น้อง ผมเอากำลังพลมาเสริมอีกสามหลังครับผม เป็น 10 หลังครับหมายนี่ ผมใส่ไป 10 หลังเลยบาดนี้กับเหล็ก โอ้ เอาหลังนี่สิเป็นจังไดครับพี่น้อง ไม่มีอะไรเลยครับผม ไม่มีอะไรครับ ไปกันต่อ สามหลังแล้วบ่ครับพี่น้อง นี่หลังสี่ครับ โอ้ย มีแต่แมงอีหยังบ่มาจ่อครับ นั่นครับ บ่มีหยังครับ บ่มีหยัง นั่น มีแต่แมงอันใดบ่มาจ่อ ไปกันต่อครับ เลาะนี่แหละครับ เพิ่นถือก ก็เป็นมิดๆ เลยครับ บาดนี่เป็นมิดๆ เลย หลังนี้ก็บ่มีอีหยังทั้งสิ้นครับผม โอ้ บ่คือครับพี่น้อง บ่คือ มิดอิ่มซิมเลยบาดนี่ หรือแม่นเพิ่นสิฮู้แล้วครับพี่น้อง หรือแม่นเพิ่นสิออกเดิก คันว่าออกเดิกก็บ่แม่นครับ มื้อคืนก็ได้สองตัวอยู่ ผมมายามช่วงนี้แหละ ช่วง 3 ทุ่มนี่ครับ ก็บ่มีหยัง ใส่ละกำลังพลผมก็ได้ ผมเอามาเสริมทับเลย เอา บ่มีหยังครับ หลังนี้ก็ได้นี่ นี่เลี้ยวเข้าไปแล้วก็บ่มีหยังทั้งสิ้นเลยครับผม ไม่มีอะไรเลย เอาไปกันต่อครับ หลังนี้เด้หลังนี้เด้กะบ่มีหยังครับผมบ่มีหยังเลย โอ้ มิดอิ่มซิมเลยครับพี่น้องมิดอิ่มซิมเลย มิดอิ่มซิมเลยไม่มีอะไรบ่มีหวยเข้ามา กินข้าวกินหยังจักเม็ดเลยครับพี่น้อง เอาหมองนี้ผมก็เอามาเสริมไว้อีกครับ ผมเอาแนวปิดไว้เอาบ่มีหยังอีกคือกันครับบ่มีหยังอีกคือกันหลังนี้ก็ได้ โอ้คาดว่าสิแห้วครับคืนนี้พี่น้องคาดว่าสิแห้วครับกันลักษณะนี้ เหลืออีกจักหลังบ่ครับพุ่นครับกวยเพิ่นก็ได้อยู่พุ่น อยู่เทิงพุ่น ผมก็หังมาใส่น้ำทางเพิ่น หลังนี้เด้ มองเข้าไปแล้วไม่มีอะไรครับมีแต่แมงมาเจาะกินข้าวครับนั่นโอ้โห เอา หลังสุดท้ายเหรอครับพี่น้อง คัน หลังนี้บ่มีแล้วก็จบข่าวแล้วครับบ้านนี้ คือสิเป็นทรงจบข่าว คาดว่า แม่นอีหลีครับพี่น้องนี่บ่ได้ลุ้นได้หยังเลยครับ เดี๋ยวเห็นอยู่นี่ <laughs> ไม่ได้ลุ้นไม่ได้อะไรเลยครับคืนนี้ไม่มีตัวครับ เอาบ่มีแต้มหยังบ่มีตนบ่มีตัวหยังเลยครับพี่น้อง บ่มีร่องรอยเข้ามาจ่อกินข้าวกินหำที่ผมเอาไว้เลยครับผม เอา กะจังทามาลุ้นมาชมกันต่อครับผมคุณก็สิได้ขึ้นเมื่อบ้านเมื่อซองล่ะครับบ้านนี้ เข้าบ้าน อาบน้ำนอนพักผ่อนครับมื้ออื่นจังมาลุ้นมาชมน้ำกันครับพี่น้อง ว่าสิเป็นจังไหนสิมีตนมีตัวหยังบ่นั่นนะครับ กับสวัสดีครับผมกับสวัสดีเช้านี้พี่น้องป้องไปเบิดทุกผู้ทุกคนครับ โอ้บรรยากาศเช้านี้ก็เป็นเย็นเย็นหนาวหนาวๆเด้ครับพี่น้อง เป็นทรงเย็นเย็นหนาวหนาวๆอยู่ คนเจ้าเนื้อ อวบอวบอ้วนๆคือผมนี่ก็เป็นทรงอยากหนาวเนี่ยอยู่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้คัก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  ก็เป็นลมตั้งแต่เมื่อคืนพุ่นละครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นทรงลมอยู่ครับ เอาเดี๋ยวผมก็สิได้พาพี่พาน้องมาหายามหนูละครับมอง ไม้สานี่แหละครับไม้สาอยู่เลาะเฮียนนี่ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นไปชมน้ำกันครับว่าสิมีตนมีโตหยังเพิ่มเติมบ่นะครับเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้จักตัวครับเมื่อคืนนี่พาพี่พาน้องมายามก็บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยครับเอาเช้านี้สิเป็นจังไหนก็ไปเบิ่งน้ำกันครับผม เอาบรรยากาศตอนเช้าๆมาให้พี่ให้น้องได้รับชมรับเบิ่งซะก่อนครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านนาบรรยากาศท้องทุ่งครับผม โอ้ย นี่ครับนี่ครับพี่น้องเอามาฮอดมาถึงแล้วล่ะครับบาดนี่ มาลุ้นมาชมไปด้วยกันเลยครับพี่น้องจะมีตัวหรือเปล่าจะมีตัวหรือไม่ หลังจากที่พาพี่พาน้องมายามเมื่อคืนนี่ครับผม บ่มีหยังเกิดขึ้นทั้งสิ้นครับ บ่มีห้อยเข่ากินบ่มีกับลันบ่มีหยังยังอยู่ปกติดีทุกหลังครับผม เอาเช้านี้สิเป็นจังไหนมาลุ้นมาชมกันไปยาวๆเลยครับพี่น้องมองลงไปแล้วหลังที่แรก เฮ้ยมีฮอยเข้ากินอยู่เด้ครับพี่น้องหลังนี่ อุ้ยแต่ว่ากับบ่ลั่นครับหลังแรก เอาแสดงว่ายังมีโตอยู่เด้ครับพี่น้อง หลังจากที่ผมมายามเมื่อคืนนี่บ่มีฮอยเข้ากินผมว่ามันบ่มีโต แต่ว่าคันเขากินลักษณะนี้แสดงว่าเพิ่นเริ่มสิฮู้แล้วครับพุ่นกองเกล็ดอันแกบเกล็ดอันข้าวเปลือก พุ่นครับอุ้ยเอาเดี๋ยว ผมยังสิพิจารณาเบิ่งคันลักษณะนี้เดี๋ยว ผมสิเก็บไปนำครับหลังจากพาพี่พาน้องยามแล้วนี่ได้บ่ได้ผมก็สิเก็บออกซะก่อนครับเพราะว่าย่านเพิ่นลึงเพิ่นฮู้นะครับคันลักษณะนี้เพิ่นฮู้แล้ว ต้องเอาออกซะก่อนครับปล่อยเพิ่นนั่นล่าเริงใจซะก่อนเอาหลังนี้ก็บ่มีหยังครับผมมองเข้าไปแล้ว เป็นลักษณะเขายุบอยู่แต่ว่ามันผลงานหมดนั่นแหละครับคิดว่า เอา มาลุ้นมาชม10ทหารเสืออยู่นี่ จะมีหลังไหนทำงานหรือเปล่า หรือแม่นหนูเพิ่นก็สิเบิดแล้วคันว่าเบิดแล้วก็มีฮอยเขากินอยู่นั่นนะครับเมื่อคืนนี่โอ้ยมื้อเช้านี่วังหันนี่ ที่ผมพายามเอาหลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม ไม่มีอะไรเลยหลังนี้ ไปกันต่อครับพี่น้อง หลังนี้ ฮะ เป็นจังไดหลังนี่ มีฮอยอุ้ยมีฮอยมากินอีกอยู่ครับพี่น้องนั่นครับนั่นครับ นั่นครับพุ่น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 เพิ่นไปเก็บกวางเขาไว้พุ่นแสดงว่าเพิ่นที่หู้ชัดเจนแล้วครับกันลักษณะนี่ หู้ชัดเจนเลย อุ้ย ดีบ่ดีเพิ่นที่ยู่อันกลับผมหนีพร้อมบ่ครับนี่ธรรมดาผมใส่ไว้พี่เด้นี่นี่นี่ผมจำได้อยู่นี่ นี่ผมว่าแม่นผมใส่ไว้จังซี่ล่ะนี่หลังนี่ นี่นี่สิอยู่ลักษณะนี่ผมสิเอาไว้จังซี่นะว่านี่เขาอยู่นี่ก็สิห้อยทับขึ้น แสดงว่าเพิ่นยู่กับเหล็กผมออกมาพี่ครับพี่น้องบุ้ยเพิ่นยู่กับเหล็กผมให้ถอยออกมาจังซี่นี่นี่นี่ ให้ถอยออกมาจังหยุดจังซี่บ้านนี้เพิ่นก็กินข้าวม้วนอยู่พี่นั่นนะครับโอ้ย คัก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  เดี๋ยวสิได้เจอกันอยู่คันแนวนี่สิได้เจอกันอีกอยู่ แต่ว่าพาพี่พาน้องยามแล้วนี่ผมสิเก็บกู้กับเหล็กออกเลยครับบาดนี่ เดี๋ยวกะสิมาจอบเบิ่งว่าเพิ่นเข้ากินข้าวบ่หั่นนะว่ามีฮอยกินกวางเขา บ่คันมาเบิ่งแล้วมีฮอยกินกะสิจัดเพิ่นคือเก่าครับ เอาหลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม บ่ทันมีแต้มหยังครับพี่น้อง เช้านี้ก็ได้ เมื่อคืนก็บ่มีแต้มหยังทั้งสิ้นครับ เอามาลุ้นมาชม เหลืออีกจักหลังบุล่ะครับอีกวาง4-5หลังนี่แหละครับคิดว่าเด้ เพราะว่าผมใส่ไว้10หลังหลังนี้เด้ ไม่มีอะไรเลยครับผม ไม่มีอะไรฮอยมากินข้าวกับบ่มีหยังครับ เอาไปกันต่อครับไปกันต่อ โอ้ คือสิบ่คือดอกครับพี่น้อง คันลักษณะนี่ เบิ่งแล้วสงสัยสิแห้วครับ นี่หลังนี่ก็ยังอยู่ปกติดีครับผม ไม่มีอะไรเลย คาดว่าน่าจะแห้วครับพี่น้อง เปอร์เซ็นต์แห้วสูงครับ คันลักษณะนี่ เพราะว่าก็ยังอีกอยู่สามหลังบ่ครับ เท่าที่เหลียวไปเบิ่งแล้ว ก็บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยครับผม เอา มาลุ้นมาชมหลังนี้ไปด้วยกันครับพี่น้อง มองเข้าไปแล้ว อุ้ย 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 แบบนี้ก็ได้ลุ้นสิครับพี่น้อง แบบนี้ก็ได้ลุ้นสิครับ อย่างนี้ เอา เดี๋ยว ผมเปิดอันนี้ออกก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาเขาไปลุ้น ได้ลุ้นแท้ๆครับ ลักษณะนี่ ลักษณะกลับลั่นครับพี่น้อง ลุ้นว่าเพิ่นสิลั่นฟ้าวหรือบ่ฟ้าวนะ ที่มีตนมีโตบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยว มาลุ้นไปนำกันครับ โอ้ ผมก็ลุ้นคักคือกันนี่ครับพี่น้อง อยู่ไสล่ะ เอ้า อยู่ไส คือบ่เห็นตัวหยัง อุ้ย เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว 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 เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว ผมปรากฏว่าเห็นหัวเพิ่นแล้วครับพี่น้อง นั่นครับ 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 เดี๋ยวมาลุ้นมาชม นั่นครับ ดำๆ มันครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมว่าสิตัวน้อยตัวใหญ่บ่ครับ คาดว่าเพิ่นสิดึงเข้าไปพุ้นครับ บาดนี้กับเหล็กผมละมาติดนี่ มาติดหญ้านี่ครับ นี่ ติดหญ้าหมู่นี่ เพิ่นละดึงเข้าไปบ่ได้บาดนี้ เพิ่นก็เลยเรียบร้อยคาหั่นครับ เดี๋ยวผมดึงออกมา นั่นแม่นอีหลีครับ โอ้ย แม่นอีหลี แม่นอีหลี ลุ้น ลุ้นครับพี่น้อง ลุ้น ลุ้น นี่ครับผม นี่ครับผม มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว หนึ่งแต้มสวยๆ ครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับผม สุดยอดจริงๆ ครับ นี่ครับ เป็นลักษณะหนูรุ่นหนูเบานะครับพี่น้อง คัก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  มาแล้วครับพี่น้อง บาดนี้ว่าแม่นสิบ่มีตนมีโต ว่าแม่นสิบ่มีแต้มครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีก อุ้ย ถือว่าหมานแล้วครับพี่น้อง เช้านี่ ผมยังคิดว่าสิบ่ได้ครับ หลังจากที่พาพี่พาน้องยามมานั่นครับ เอา เดี๋ยวผมจังสิมาเก็บกับกู้ไปครับผม อุ้ย นั่นหลังนั่นก็บ่มีหยังครับ ไม่มีอะไรเลย มีฮอยเขามากินบ่พี่น้อง มีฮอยเขามากินเล็กๆ น้อยๆ อยู่ครับ เป็นลักษณะเพิ่นกินแบบระแวงครับ คันลักษณะแนวนี่ เพิ่นกินแบบระแวงนั่นนะครับ กินแบบเถิงอยากเถิงย้านนั่นนะ คันลักษณะคันที่เฮาเว้าไปก็ได้ เป็นลักษณะอยากกินอยู่ แต่ว่าก็หังย้านนั่นนะ เอา หลังนี้ก็บ่มีหยังเลยครับผม หลังนี้ หลังนี้ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเกิดขึ้นเลยครับ ห้วย อีหยังแขกๆ อยู่นี่ นี่มาเฮ็ดให้ข่อยตื่นข่อยท้วงเด้อ นี่ครับ บ่มีหยังครับผม หลังนี้ก็ได้ เอ้า เป็นอันจบสิ้นครับพี่น้อง เป็นอันจบสิ้น จบสิ้น จบข่าวเช้านี้ครับพี่น้อง ในการยามหนูครับผม ในการยามหนูเช้านี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ มีหนึ่งแต้มสวยๆครับพี่น้อง ปลดเอาตนเอาโตเพิ่นมาแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับผม หนึ่งแต้มครับพี่น้อง เช้านี้หนึ่งแต้มสวยๆครับผม ก็บ่สวยปานใดดอกครับพี่น้อง <laughs> เป็นโต เป็นหนูบ่าว บ่แม่นบักเกือกใหญ่ครับผม แต่ว่าก็โตพออ่อมใส่อันผักไส้หรือใส่ผักขมแซ่บๆนี่แหละครับพี่น้อง กินผู้เดียวคนโสดก็สิพออิ่มอยู่ดอกครับ เฮ็ดเผ็ดๆ โอ้ ใส่ผักหลายๆเนาะครับเนาะ เอากะสมมาพาควรล่ะครับพี่น้อง หนึ่งแต้มสวยๆครับเช้านี้ครับผม กะสิได้เก็บกับเหล็กกับดักวงเดือนกลับล่ะครับ บาดนี้พี่น้อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปาย เอื้อยอ้ายน้องนุ่งลุงป้าอาวอา สู่ผู้สู่คนเหมือนเก่าเช่นเดิมล่ะครับ ในการติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินหมานเนาะครับเนาะ ก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากฮักแพงเบิ่งแยงคือเก่าล่ะครับผม สำหรับเช้านี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม